ลักษณะอาการของจิตที่มีอัตตาตัวตน แล้วออกไปยึดในสภาวธรรมต่างๆ ที่มันเป็นสัจธรรมและมันย่อมเป็นไปตามธรรมชาติของเขาในตัวอยู่แล้ว นั่นแหละ จึงเกิดเป็นตัวกิเลสขึ้นมาที่จิต เมื่อจิตออกไปยึดในสภาวธรรมต่างๆเหล่านั้น จึงทำให้อารมณ์และอาการของจิตเกิดขึ้น แล้วอารมณ์และอาการของจิตย่อมเป็นไปตามสภาวะธรรมนั้นๆ และนั่นคือที่ไปที่มาของจิตที่เกิดกิเลส ในลักษณะที่แตกต่างชนิดกันไป โดยย่อคือจิตเกิดความโลภ ความโกรธ ความหลงนั่นเอง